ต่อกันใน part ที่ 6 นะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำบ้านของเราต่อให้เสร็จนะครับ โดยวันนี้เราก็จะมาทำในส่วนที่เป็นหลังคานะครับ แล้วก็จะมาต่อเติม เพิ่มเติมความสวยงามให้กับบ้านของเรา ให้ดูน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวอันดับแรกก่อนอื่นเลย ขอดูเวลาก่อนตอนนี้ 2 ทุ่มได้เวลา จริงๆเราน่าจะต้องได้เวลานอนแล้วนะครับ เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า เริ่มมาก็นอนเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมะพร้าวขอแวะสักแป๊บหนึ่งขอดื่มมะพร้าวก่อนสดชื่น โอเค ลูกมะพร้าวอยู่นี่ ก็เดี๋ยวเรานอนพักก่อนนะครับ แล้วก็ให้มันเช้าแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาอาหารกิน แล้วก็ในตอนเช้าเราก็จะมาเริ่มลุยบ้านกันต่อ โอเค ตี 5เกือบจะเช้าพอดี เดี๋ยวเราหาอาหารเอาไว้เติมพลังงานในการทำบ้านของเราก่อนดีกว่าแถวนี้มีสัตว์อะไรไหม เหมือนผมได้ยินเสียงนะ แถวนี้ยังไงอันนี้ไง เอ้า หนีไปแล้ว ค่อยๆย่อง จริงๆมีนกด้วยนะ โอ้ นก เดี๋ยวเก็บกิ่งไม้ไปก่อน ไม่แน่ใจว่ากองไฟบนบ้านเรามอดไปหรือยังนะครับ เดี๋ยวเก็บไม้ไป เผื่อน่าจะต้องได้ก่อกองไฟกันใหม่โอ้ เพื่อน อุ้ย มาหาถึงที่ โอเค อุ้ย เติมไฟก่อน ยังไม่ดับ นี่ใส่ถ่านเข้าไปนิดนึง โอเค เนื้อสัตว์ไหมเราไม่กินนะครับ เนื้อไหมโอเค ในที่สุดเราก็ได้เนื้อมาแล้วนะ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในการล่าสัตว์นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เอามาย่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินมื้อเช้ากันนะครับ โอเค ระหว่างรอขอดูหน่อยว่า ต้องการอะไรบ้างอ๋อต้องการผลไม้นะ เราไม่มีผลไม้เลย เดี๋ยวลงไป เก็บผลไม้กินสักนิดหนึ่ง ขึ้นมาก็น่าจะสุกพอดี นี่เราเจอกล้วย เจอกล้วยอีกแล้วนะครับ อยากได้ถั่วบ้างอะ โอเคเนื้อของเราก็สุกพอดีนะครับ เดี๋ยวเรากินเนื้อก่อนเก็บโอเค ก็เมื่อกี้ที่ลงไปหาผลไม้ก็เจอแต่กล้วยนะก็กินไปก่อนแล้วกัน โอเค <laughs> เราก็กินเนื้อด้วยนี่ โอเค อีกสักชิ้นแล้วกัน ปึ๊บกินกล้วยด้วย กระติกเรามีน้ำไหม มีน้ำอยู่นิดนึงเราเอากะลามาวางแล้วเราก็ ต้มน้ำ นี่ เท่านี้เราก็จะได้น้ำที่สะอาดนะครับ เดี๋ยวเราเอากะลาวางไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งก่อน ไอ้หงายสิเพื่อน มันไม่หงายอ่ะ ไม่เป็นไร นี่ เรามากินน้ำ ที่ผ่านการต้มแล้วนะครับก็จะเป็นน้ำสะอาด เราก็สามารถตักน้ำเอาติกไปตักน้ำมาแล้วก็มาต้มกินได้ โอเค ตอนนี้ก็ผ่านมาโอ้ครึ่งวันแล้วเรายังไม่ได้เริ่มทำบ้านเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทำบ้านกันต่อดีกว่า ในส่วนนี้ก็ผมก็ทำเป็น ระเบียง ตรงนี้ก็จะทำเป็นระเบียงนะครับผม ก็เอาไว้สำหรับ มองวิวภายนอกนะครับจิบกาแฟตอนเช้า ก็เดี๋ยวเราออกแบบโครงกันดีกว่า ผมว่า จะทำเป็นตรงนี้เป็น บันได ตรงนี้ผมจะทำเป็น เดี๋ยวผมจะทำในฝั่งนี้ให้เป็นบันไดนะครับผม สำหรับ ขึ้นไปชั้นบนนี่ ก็จะเป็นช่องแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำบันได เอาไว้สำหรับขึ้นไปชั้น2โอเค แล้วก็ทั้งส่วนอื่นเดี๋ยวผมก็จะทำเป็น หลังคาปกติเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่ วาง แปลนไว้ก่อนทำ โอเค ทีนี้เราก็จะมีหลังคาแล้ว นี่ ในส่วนตรงนี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง ทำกำแพงด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตกไปตรงต้นไม้มันจะมีร่องอยู่ นี่ไง เดี๋ยวเรา ทำเป็นกำแพงดีกว่าแล้วถ้าเป็นกำแพงปูนนี่มัน ได้เลยไหม อันนี้ก็จะใช้ปูนเยอะอยู่นะ หรือเราจะทำเป็นกำแพงปูนดีแล้วข้างนอกเป็นไม้ข้างในเป็นปูนเหรอ มันจะเข้ากันไหมวะ เอาเป็นไม้เหมือนกันก่อนละกัน มันจะได้แบบเป็นธีมบ้านต้นไม้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดตรงนี้เลย โอเคเราวาง แปลนไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวไป ตัดต้นไม้กันดีกว่าครับขอทำขวานกระดูกก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้องลุยตัดไม้กันจะพอเก็บไหม เหมือนจะไม่พอนะ คบไฟ ขอทิ้งไว้แถวนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าขวานเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับเราในตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ลุยตัดไม้กันดีกว่า ไป ก็สำหรับวันแรกนะครับผม ก็เมื่อกี้ผมก็นอนไป2รอบเลยทีเดียวสำหรับวันแรกรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากแล้วก็ ร่างกายตอนนี้ ต้องการคาร์โบไฮเดรตนะครับผม ก็เดี๋ยวหา ผลไม้กินแถวๆนี้แล้วก็ นี่ไงเราเจอ ลูกมะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะสอยมะพร้าวกันชุบ เย้ เก็บลูกธนูด้วย เดี๋ยวเราได้มะพร้าว โอเค ตอนนี้เรามีเกาะตัวนิ่มที่แขนทั้งสองข้างแล้วนะครับ ก็เพิ่มความแข็งแรง ให้กับร่างกาย ไว้ต่อสู้นะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเหมือนพักผ่อนน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ทำโครงบ้านให้ได้ สักประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะ นอนพักผ่อนกัน ให้เต็มที่ 4-5 อันเลยตรงนี้เดี๋ยวมะพร้าวอีกแล้วนี่มัน หน้ามะพร้าวนี่นะ เดี๋ยวเราตัด ไว้ก่อนที่มันจะหายไปดีกว่า นี่ก็ตัดด้วย นี่เราก็ตัดเหมือนกัน เราจะไม่เว้น อันนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวนี้เราจะนอนไวนะครับผม รู้สึกว่า เราจะเหนื่อย มากๆเลยเราจะนอนสัก2รอบนะครับ ร่างกายเราจะได้สดชื่นนะครับผม ตื่นมาก็น่าจะประมาณ เที่ยงนะครับ โอเคผมว่าประมาณนี้ตื่นดีกว่า โอเค เราก็ไม่เพลียแล้วนะตอนนี้ เรา ดื่มน้ำสักหน่อย เป็นน้ำฝนนะครับผมเป็นน้ำสะอาด โอเคไหนดูซิ จะได้เรา เก็บปลา ดูซิว่าตรงนี้มีปลาไหม โอ้มีปลาด้วยโอเคเลย ตรงนี้มีกิ่งไม้ยาว โอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นไปบนบ้านกันต่อเลยดีกว่า ขอตัดตรงนี้หน่อย ชุบชุบชุบต้นไม้เกิดใหม่ เนาะ โอเคครับ ตรงไหนอีก กำแพงใส่กำแพงดีกว่า โอ้มันมีตัวอะไรมาเกาะ เย่ เถาวัลย์เต็มเลย เก็บเถาวัลย์ก่อน ใส่เชือกกระส่งอีก1 2 3โอเค ตอนนี้เราก็ได้โครงบ้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ถือว่า เป็นสัดเป็นส่วนดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ชั้นแรกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา มาทำ บันไดขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า ผมอยากได้บันได นี่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าไว้ตรงไหนดี พอเราเดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันจะขวางไหม ถ้าทางนี้ล่ะ ไม่แน่ขวางนะครับผม เราทำ บันไดตรงนี้แล้วกัน ขึ้นทางนี้นะครับ โอเค ใช้กิ่งไม้ยาว2นะครับ เดี๋ยวเราเอากิ่งไม้ยาวกันดีกว่าแล้วก็น่าจะใช้ เป็นท่อนไม้นะฮะเป็น กิ่งไม้ธรรมดานะครับ โอเคไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเลย ต้องไม้ยาวขอหนึ่งอันเพื่อน เป็นปัญหาซะแล้ว โอเค โอเค เราได้บันไดสำหรับ ขึ้นไปข้างบนนะครับไหนลองขึ้นมาดูซิ โอ้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ มันจะติดติดนะ ไม่ติดหรอก โอเค เดี๋ยวตรงนี้ต้องมีกำแพงเหมือนกัน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราหล่นไปก็แย่เลย เดี๋ยวนี้เราก็ขึ้นมาชั้น2ของบ้านได้แล้วนะครับตรงนี้ก็มีปล่องควันที่เราสร้างไว้ โอเคเราสามารถที่จะแบบ ต่อเติมชั้นบนได้ด้วย นี่ก็คือวิวจากชั้น2ของบ้านเรา ตอนนี้ฝนตกนะ บรรยากาศอาจจะ ไม่สวยงามเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เรามีปลา เราเก็บเอาเนื้อ โอเคเราได้เนื้อปลา มา เข้ากองไฟก่อน เดี๋ยวเรา ก่อกองไฟสักนิดนึง โอเคนี่ก็เป็นบ้าน ต้นไม้ของเรานะครับผมก็เดี๋ยว เราก็ทำ ต่อไปอีกข้างหน้าเรื่อยๆแล้วเราก็ขยายข้างบนอีกแล้วก็อาจจะแบ่งโซนเป็นห้องให้มัน ดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนมากกว่านี้ขึ้นอีกนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้คืบหน้าไปได้ พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่ากว่าจะได้ไม้มานี่ก็โห ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามากิน ปลากัน โอเค ครับผม ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ก็เดี๋ยวเรา มาต่อกันใน part หน้านะครับผมก็สำหรับ part นี้ก็เราก็ได้บันไดสำหรับขึ้นไปชมวิว ชั้น2แล้วนะครับผมแล้วก็กั้นห้องแล้วก็มีหลังคาแล้วนะครับโอเค ก็เดี๋ยว part หน้ามา ลุยกันต่อในส่วนอื่นๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมมันจบนะครับผมเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ